ไปรษณีย์เขาค้อ บ่ายสามโมงห้านาที หลังจากที่เดินทางมาเขาค้อครั้งนี้ จะมาร่วมกิจกรรมปั่นพิชิต ภูทับเบิก ในวันพรุ่งนี้นะครับ สุดยอดเลยนะ บรรยากาศบรรยากาศ โอ้โหเต็นท์โดม นู่นฝั่งนู้นก็จะเป็น วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เราจะไปดู ความสวยงามของทิวทัศน์โอ้โห เลยหมอกกำลังลงเลย อ่ะ ไปไป ฝนกำลังโปรยปลายเลยระยะไกลๆ สวยงามสวยงาม สวยงามมาก นี่คือพื้นที่เขาค้อ ไปรษณีย์เขาค้อ